พี่หนมหาใหญ่เลยฮะตอนนี้คุณผู้ชมนะฮะลองดูโอ้โห อะไรนะพี่
ปลูกยาก
โอ้โห คุณผู้ชมเคยเจอแตงไหมฮะ นี่นี่แตงที่เขากินเหรอเนี่ยพี่
ครับ
ผมนึกว่าฟักนะเนี่ย โอ้โหพี่ โอ้โห
นี่กำลังงอก
โอ้โหกำลังดีเลยอ่ะ
กำลังดีเลยครับ
กำลังหวานเลย
กำลังใช้ได้เลย
โอ้ ยทำไมเม็ดมันเต่งอย่างเงี้ย อุ้ย เม็ดสวยมากเลยอะท่านผอ นี่คือข้าวพันธุ์พิษณุโลก อุ้ย นี่นี่อย่างนี้เป็นยังไงฮะท่านผอ
กำลังงอกเลยกำลังงอกขึ้นขาวเลย
กำลังงอกขึ้นขาวเลยนะฮะนี่
ถ้าพรุ่งนี้ไม่หวาน
เป็นเรื่องเลยนะ
อ่า
อันนี้คือหมูรากงอกทุกทุกทุกอันเลยท่านผอ
ครับ
ดูสังเกตปลายนะฮะตรงหัวข้าวเนาะ
ครับ
นะฮะเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว
งอกงอกทุกเม็ด
งอกทุกเม็ด
ครับงอกทุกเม็ดเลย
อัตราการงอกนี่ทุกเม็ดเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีอันไหนที่ไม่งอกนะฮะสังเกตง่ายๆเลย
งอกทุกเม็ดเลย ครับ ครับ
หยิบลงมานี่ปุ๊บนี่ชัดเลยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเนี่ยดูนะ
ครับงอกทุกเม็ด
อู้นี่ถ้าพรุ่งนี้ไม่หวานนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไม่หวานไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้ามันกินอาหารบ่ได้รับอาหารบ่ได้มันก็สลัดลูกมันถิ่มได้อันนี้มันบ่มีปัญหาเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้รู้สึกว่าสิใช้ได้อยู่
ครับ อ่า